โคนิจิวะ สวัสดีครับ Sankarea ซอมบี้สาวโมเอะ ความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากที่เลอาและฟุริยะนั้นได้เดินทางไปที่เกาะ ก็เกิดเรื่องราวแปลกๆขึ้นมากมาย ปู่ที่แอบสงสัยก็ได้แอบตามไปช่วยฟุริยะ เรื่องราวจะเป็นยังไง โปรดติดตามได้เลยนะครับ ถึงเกาะทางใต้จะวุ่นวาย แต่ที่ชิโยนี้ก็ต่างกันออกไป เฮ้ย เช้านี้ฉันก็อยู่คนเดียวเหมือนเคย ซักผ้าแล้วแล้วก็ถูบ้าน อืม แล้วบ่ายนี้จะทำอะไรดีนะ ผ่านมาสามวันแล้วสินะ ตอนที่ สามสิบเจ็ด ฮูเล่ ฮูเล่ วันนี้พ่อกลับดึกนะ ทานข้าวเย็นก่อนได้เลยนะ พ่อออกจากบ้านแต่เช้าแล้วเดินทางไปที่งานศพ ปู่เองก็หายตัวไปตั้งแต่เมื่อวันก่อน เห็นบอกว่าจะไปเยี่ยมเพื่อนเก่านะ บ๊ายบาย ไปดีนะคะ ปกติแล้วพี่เวนโกะจะมาหาที่บ้านทุกคืนเลยเนาะ บางที พี่เขาคงเหงาเหมือนกันละนะ หืม เหมือนกับว่ามีสมาชิกในบ้านเพิ่มขึ้นมาอีกคนเลย คันตรงไหนเลยจ้า ปะเปล่าค่ะ เพราะวันนี้พี่วันโกะต้องไปแข่งเทนนิส ก่อนไปซื้อของชวนทุกคนไปลงอาบน้ำดีกว่านะ ส่งข้อความ ถึงอิจิและไมโกะ ไปลงอาบน้ำอาบน้ำผ่อนคลายกันดีกว่าไหม จากฟุริยะเมโร ตึ้ง หวัดดี พอดีตอนนี้ฉันอยู่ต่างจังหวัดนะ แล้วก็คงจะกลับราวๆเย็นนี้คงไม่ได้หรอกนะ อิจิ ดูเหมือนว่าจะยุ่งอยู่สินะ แล้วก็ แฮะแฮะ หวัดดี พอดีฉันเป็นไข้นะ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วไอไม่หยุดเลย แฮะแฮะ วันนี้ฉันไปไม่ได้แล้วนะ โทษทีนะ จากมิโฮะ ปกติแล้ว เขาก็พิมพ์กันแบบนั้นอย่างนั้นเหรอ แฮกแฮกเนี่ยนะ อืม ไม่ได้มาที่นี่คนเดียวนานแล้วนะ กว้างจังเลย อย่าวิ่งสิจ๊ะ ขอบคุณนะ มาให้ถูหลังซะดีๆ พี่จ๋าจับตรงนั้นไม่ได้นะ ฮู้ฮู้ เดี๋ยวจะล้างตรงนั้นให้เอง อย่าอย่านะ จะว่าไปแล้ว คนที่พาฉันมาที่นี่ครั้งแรกก็คือพี่สินะ แม่จะไปตั้งแต่ยังเด็กๆนะ น่าสน น่าสน เฮ้ย นี่ไม่ใช่ของเล่นนะ พี่คงดูแลฉันตั้งแต่ตอนนั้นมา เฮ้ย เลอา วันนี้น่ะ แดดแรงมากๆเลยนะ นี่ร่มคงไม่เป็นไรแล้วนะ ไม่เป็นไร ซื้อที่ไหนกันล่ะ เธอต้องระวังให้มากกว่านี้นะ แล้วก็ระวังอากาศร้อนอาจจะมีกลิ่นแปลกๆออกมาก็ด้วยนะ ต่อไปนี้ ต่อไปนี้มันจะดีกว่านี้แน่ๆเลยแหละนะ ปกติแล้วพี่น่ะ เป็นคนขี้เกียจมาก แต่พอพี่ได้ตัดสินใจแล้ว พี่จะดูแลพี่เลอาในวาระสุดท้าย พี่น่ะ เปลี่ยนไปแล้วสินะ ฮ่าฮ่าฮ่า รู้แล้วล่ะ หืม เออ เออ นี่ นี่เธอ หว หวัดดีค่ะ ฮ่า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  เธอคือน้องสาวของเด็กที่ฉกท่านเลอาไปจากท่านอิจิโร่นี่เองนะ ขอบคุณนะที่ช่วยรักษาในตอนนี้ให้นะ จริงๆแล้วฉันมีใบอนุญาตในการการแพทย์ด้วยแหละนะ ในตอนนั้นพี่ชายของเธอบ้ามากๆเลยนะ ที่ท่านเลอามาเอาพาสปอร์ตและจากไปเที่ยวต่างประเทศเองล่ะ จริงๆแล้วฉันไปศูนย์วิจัยเพื่อรักษาแมวของเขากันนะคะ ว่าแต่พวกคุณดื่มกันมาทุกคนเลยนะเนี่ย ปะเปล่าหรอกนะ จริงๆแล้ววันนี้พวกฉันต้องเข้ากะเช้านะ อย่ามัวแต่มานั่งดื่มแบบนี้สิ จริงๆแล้วพวกท่านอิจิโร่ไม่ได้อยู่ เราก็เลยกะจ้าจะเข้าเมื่อไหร่ก็ได้แล้วนะ ส่วนท่านอาเรียก็เก็บตัวไม่สนใจใครเลย แต่ถ้าคุณไดอิจิโร่กลับมาในตอนนี้จะทำยังไงดีล่ะ หน้าขายหน้าชะมัด คุณซันกิกิ ทำไมสาวใช้บ้านสังกาถึงมาทำเรื่องหน้าขายหน้าแบบนี้กันเลยแบบนี้กันล่ะ ขอขออภัยกันนะคะ เอ๊ะเอ๊ะเธอเธอคือ น้องสาวของฟุริยะจิฮิโร่เมโรค่ะ คนที่เคยประลองกับท่านดันจิโร่สินะ เอ๊ะ เอ๊ะ เด็กเด็กคนนี้ เออยินดีที่ได้ เอ๊ะ ดีเลย งั้นไปกันได้เลยนะ พวกเธอสี่คนก็ด้วย พวกพวกเราด้วยอย่างนั้นเหรอคะ พวกเธอไม่ต้อง มันไม่ได้เรื่องจริงๆเลยนะ ฉันจะขัดเกลาทั้งร่างกายและจิตใจของพวกเธอให้เองนะนะ เอ๊ะ เอ๋ฮะฉันด้วยอย่างนั้นเหรอ เอาแล้วนะทุกๆคน อ้าว ฮูเล่ เดเดี๋ยวสิ นี่นี่มันอะไรกันน่ะ โห จริงๆแล้ว ตอนนี้ฉันน่ะ จะมาเพื่องานนี้เลยแหละนะ แล้ววันนี้จะมาเชียร์ลูกสาวคนโตของฉัน การเชียร์นี้จะช่วยได้เลยเลยนะ เอ๊ะ เอ๋เธอเนี่ยน่ารักกว่าที่ฉันคิดอีกนะ เชียร์เก่งกว่าท่านเลอาอีกนะ การเคลื่อนไหวหลังจากดื่มสาเกนี่แหละสุดยอดไปเลย ฉันว่าเธอเธอน่ะเมาแล้วล่ะนะ เธอเนี่ยน่ารักจังเลยนะ มาจากโรงเรียนในอย่างนั้นเหรอ เออเออ คือว่าฉัน เฮ้ย มาทำอะไรที่นี่กันน่ะ เมเมโลจัง พี่รันโกะก็อยู่ที่นี่ด้วยอย่างนั้นเหรอ เออเออ ก็เรื่องมันยาวนะคะ เป็นไงบ้างคะรุ่นพี่รันโกะ การเชียร์ของฉันดีกว่าป้าๆพวกนั้นเยอะเลยจริงไหม เอเลนจัง ไม่เจอกันนานเลยนะเอเลน แต่ว่าจะลองดูหน่อยไหมล่ะ เอาละใครเรียกใครว่าป้ากันฮะ อืม ขอขอโทษนะคะ หืม เธอมาตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย มา มาได้สักพักแล้วล่ะค่ะ ขอขอบใจนะที่อุตส่าห์มาเชียร์ฉันเล่นเทนนิสเนี่ย รุ่นพี่ของฉันสุดยอดที่สุดไม่มีทางแพ้หรอกนะคะ เอาละ เรเริ่มได้ ฮูเล่ ฮูเล่ ฮอสิบห้าต่อศูนย์พี่ลันโก ขอบคุณป้ามากๆเลยนะที่มาช่วย เอาไปเลย ถ้าเรียกฉันว่าป้าอีกทีเธอจะโดนรถชนแน่นะ รู้สึกอยากจะอ้วกนะ ขอบใจนะที่ยอมมาด้วยกันนะ ไว้คราวหน้าจะเอาชุดน่ารักและรักแบบนี้ให้เธอลองอีกนะ ไม่ไม่เป็นไรค่ะ แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวก็พอแล้ว เออเออ เมโลจัง ตอนนี้ฉันติดต่อกับพวกฟุยะคุงนะ ไปฉลองที่บ้านกันเถอะนะ เร็วเข้าสิรุ่นพี่ไปก็ได้แล้ว ไปก่อนเลยนะเมโลจัง เดี๋ยวสิ แล้วเอาไงดีต่อล่ะเมโลจัง ไปทานมื้อเย็นด้วยกันไหม เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่ค่ะ คือว่าหนูควรกลับไปที่บ้านได้แล้ว เผื่อว่าพวกพี่จะกลับมาแล้วนะคะ จ้า งั้นคราวหน้าไปที่โรงอาบน้ำด้วยกันอีกนะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวสิ เดี๋ยว อ่ะ นี่ฉันให้ ไม่ไม่เป็นไรหรอกนะคะ ไม่เป็นไรหรอกน่า รับไว้เถอะ เผื่อคราวหน้าจะเรียกให้เธอมาช่วยเชียร์อีกไงล่ะ อืม แล้วก็เวลาเธอพูดน่ะ ควรเรียกให้ดังกว่านี้อีกหน่อยนะ แล้วเจอกันนะคะ เอ๊ะ เอ๊ะ ขอบคุณสำหรับอาหารค่ะ อืม เสร็จงานคืนนี้แล้วยังมีเวลาอีกตั้งเยอะก่อนเข้านอน เอ๊ะ เอ๊ะ กลับมาแล้ว พอดีงานเลิกไวกว่าที่คิดน่ะ หืม ฮูเล่ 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 พี่คะ สู้สู้คุณเลอา สู้สู้ เออ เออ คุณดาลิน บาบูจังก็ด้วย โอ โอ้โห ดูเหมือนว่าเมโลจังจะได้งานอดิเรกใหม่แล้วล่ะนะ นี่เสียงดังไปแล้วนะ ข้ามภูเขาที่ส่งเสียงดังข้ามผ่านผืนมหาสมุทรอันแสนไกล ที่ส่งความรู้สึกของเธอข้ามไปหาฟุริยะ พี่ชาย ฮุเล่ ฮุเล่ ในขณะเดียวกันทางด้านฟุริยะ ปุปุปู ททำไมปู่ถึงมาอยู่ที่นี่กันได้น่ะ เมื่อหลานรักตกอยู่ในอันตรายคงถึงเวลาที่ปู่จะปรากฏตัวแล้ว ปู่ได้แอบเดินทางตามไปที่เกาะกับฟุริยะ และปู่จะหาทางช่วยฟุริยะได้หรือไม่ เรื่องราวจะเป็นไง โปรดติดตามได้ในตอนต่อไปเลยนะครับ ถ้าเป็นการรบกวนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ๆของเรา ฝากกดติดตามด้วยนะครับ มีตอนใหม่ลงเรื่อยๆ ขอบคุณครับ